สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ กับ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นสมุนไพรมีสรรพคุณ ที่ดีมากมายนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้น ตำแยแมวหรือกัญชาแมวหญ้าแมว มีชื่อเรียกกันมากมายนะคะสำหรับ พืชชนิดนี้ จะเรียกว่าวัชพืช ของคนเกษตรกรก็ได้นะคะ ขึ้นง่ายโตเร็ว แต่ก็มีสรรพคุณมากมาย แมวเห็นไม่ได้นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ถ้ายิ่ง ถอน มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าถอนมาแบบนี้เมื่อไหร่แมวจะวิ่งรวมเลยนะคะ มีกี่ตัวจะวิ่งรวมที่เดียวเลยนะคะ นี่ก็คือว่าที่ ใครๆหลายคนจะเรียกว่า กัญชาแมวนะคะ เพราะเห็นเป็นไม่ได้นะคะ จะวิ่งเข้าหาเลย ส่วนสรรพคุณ ของ เราท่านๆหรือว่ามนุษย์ที่ไม่ใช่สัตว์นะคะ ก็ มีอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอย่างมากมายด้วยนะคะ สำหรับมนุษย์จะใช้ขับเสมหะ ในโรคที่หลอดลมอักเสบ เสมหะใน โรคหอบหืด ภูมิแพ้ ใช้ทั้งห้านะคะ ก็คือ ต้นนะคะ ต้น ราก ใบ และดอก แล้วก็ลูกของเขานะคะ ก็คือถ้าเป็น หมอแผนโบราณก็จะเรียกว่าทั้งห้านะคะ ก็คือ เป็นแบบนี้นะคะ เอามาต้มนะคะ เพียง ดื่มเพียงแก้วเดียวนะคะ ก็ สามารถที่จะ ทำให้โรคหอบหืด หรือว่าภูมิแพ้ หอบหืด หายได้ในทันทีทันใดนะคะ ก็คือถ้า เรา เป็น เราถึงจะทำกินนะคะ เราจะไม่ได้กินทุกวันทุกวันทุกวัน เหมือนกับทั่วๆไปว่า ต้องกินรักษาให้หายก็คือ หญ้าชนิดนี้ก็กินได้ ในเวลาที่เราเป็นเราก็หามาต้มดื่มนะคะ ก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี หายจากอาการเป็นโรคหอบหืด โดยเร็ววันนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับ ต้นตำแยแมว หรือว่า กัญชาแมว หญ้าแมว วัชพืชที่ควรรู้จักกับสรรพคุณของเขาที่ดีเลิศนะคะ สามารถรักษาได้หลายโรค แต่วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอกแค่โรคหอบหืดภูมิแพ้จากสิ่งต่างๆนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ